สวัสดีครับผม
ค่ะ ก็ตามต่อหวยรัฐบาลคนโคราชเนาะ
ครับ
ค่ะ
นะวันนี้ก็ วันนาผิด วันนาพลาดหน้าวันนี้เนาะ
นะ
ครับ
ค่ะ
รับคักแม่ปานนี้
<laughs> ค่ะ
เรื่องบนครับ หนึ่ง
เดี๋ยวเว้ยไปแล้วเนี่ย หาที่ทับไว้ก่อน
เด่นบน
เด่น
หนึ่งกับเก้า
เด่นบน เอ้ย เด่นบน
หนึ่งเก้า
1 กับ 9
ครับ
1 กับ 9ค่ะ
จับคู่หนึ่งเก้า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เด่นบน1 กับ 9
หนึ่งสาม
19เนาะ
ครับ
สวยแล้ว หนึ่งเดี๋ยว FC เห็นบ่19แล้วก็13
แปดสาม
ค่ะ
แปดสาม
8 83
แปดเก้า
89
กัน81
ตัวกัน81เนาะ
ครับ เน้นที่13กับ83
เน้น ตัวเน้นไปที่83กับ 13
หนึ่ง ครับ13 1 9 19อีกคู่หนึ่งครับหามาน้ำกัน
หนึ่ง หามานำกันตีลองมึงตี
ครับ
เงียงกับบแน่นอนเนาะตัวเลขแต่ละรอบเนาะ ค่ะ
เนี่ยสามหางคิดว่า น่าจะพลาดนะวันนี้ผมมั่นใจเขาอยู่ได้
งั้นวะ
มั่นใจเขาอยู่
ค่ะ
หลักร้อยครับ
หลักร้อย
0895 เป็นสี่หางรถ
0 8 9 5ค่ะ
เน้นที่9กับ5
เน้นไปที่9 กับ 5ค่ะ
จับคู่สามตัว913
สามตัว 913ค่ะ
983
983ค่ะ
513
513ค่ะ
583
583ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สี่หาง
สี่หางเนาะ
ครับ
ค่ะ
เน้นที่513 583
เน้นไปที่513แล้วก็583เนาะ
ครับ
ค่ะ
ล่างครับ
ล่างค่ะ เด่นล่าง
เด่นล่าง5กับ6
เด่นล่าง5กับ6ค่ะ
จับคู่62
62
65
65
60
60ค่ะ
สามหางนี่แหละครับ
โอ้เข้ากันนี่ดอกงัวยังได้กระถืองแน่ล่ะ
เน้น65
เน้นไปที่65เอ้าเน้นตัวเดียวกันเลยเฮ้า
แม่นว่า
แมน นูกระเด็นให้656กันดิ3 ตัว
มันมีเลขต่าง บ่มีสิทธิ์ขึ้นบนครับ
ค่ะนั่นแหละเอาซื้อล่างไปเลย ลอตเตอรี่เลยจัด
เน้นล่างครับ
ลอตเตอรี่เลย
65แล้วก็ ที่แรกมา62เว้ยเบิ่งเฮ็ดไปเฮ็ดมาเอา6ขามันจะแห้งกว่า
แมน ค่ะ62ก็งามอยู่ดูกับมักอยู่
62ก็ได้ครับ62เนี่ย60 60 65 เล
ค่ะ แมนแมนค่ะ
ขอยู่ 6ขา6ขาเลขเลย6ขา
ค่ะ
ขา6มานี่ โป๊ะครับโป๊ะเลย6ขา6มานะ
เนาะ
6มานี่บ่ผ่านไปบ่ขาด
แมนอยู่ดอก ขอให้มันมาโหลดมาและเขาเฮาโหลดเด้
เพราะว่า6ขาแล้ว ตัดไปตัดมาเอามันหามันเหลือหามันยัง บ่นั่นนะ มันอาจจะไม่ดอกหาครับผม ถึงเลยเป็นเลขพี่น้องเด้ออย่าลืมเลขพี่น้องเลข
เนาะ
เบิ่นมาแล้วมักอาจจะมักพี่น้องสินะ
ค่ะแมนค่ะแมน
อาจจะเป็นพี่น้องก็ได้
ค่ะ
เลขที่บ่าวบ่ที่มือ
ค่ะ
บอก เหมือนบ่เคยมาเป็นปีมันเหนื่อยอย่างมากเนาะ
แม่นอยู่ โอ้รอบนี้ มันมาแปลกเนาะ
แม่นอยู่ แล้วเลขศูนย์นี่มันก็ดังดังแน่เนาะเลขศูนย์นี่เนาะ
แม่นแม่นของเจ๊แดงก็เจ้าก็ว่าคือดับศูนย์กับสี่แต่ว่าหนูก็มักนำอยู่ศูนย์กับสี่น่ะ
ดับศูนย์ครับศูนย์บนดับแน่นอน
แต่ว่า อาจารย์เพิ่นคือให้ศูนย์คักศูนย์แน่แท้บุ อาจารย์นอตตี้
ผมมีติดศูนย์ของผมกับติดศูนย์หนึ่งกับศูนย์เนี่ยผม
แต่ว่าศูนย์มันหลายอีหลีดิ
สูตรแม่น
ตามที่สูตรนิ้วเฮ็ดสูตรเดียวกันมันสูตรหนูจำสูตรเพิ่นได้อยู่ หนูก็เฮ็ดคือกันนี่แหละแต่ว่าของหนูมันเอาดึงลงมาคนละรอบเด้ สูตรใกล้กัน สูตรของเพิ่นก็สูตรบวกเนาะสูตรบวกแต่เริ่มตั้งสามสี่โตเนาะเอามาบวกกันเบิดมันก็ได้เป็นสี่ มันก็ได้เป็น8080แม่ของเราแม่ก็แล้วมา00อีกแม่แล้วก็เป็นศูนย์อีกคือเก่านะ
ของผมเนี่ยมันที่ว่าเลข ที่มันสูตรมันแม่นๆเนี่ย สูตรมันก็ได้ศูนย์เอ้ยศูนย์กับหนึ่ง
ค่ะ
แต่ผมไม่แยกออกศูนย์ผมมักแต่ว่าสูตรมันชนกันหลายสูตรอยู่แต่ว่าผมว่า หนึ่งน่าจะดีกว่า
เนาะอีกอันหนึงก็ว่าดับหนึ่งบนมันว่า เจ้าที่เคยดับอยู่ไหม
อืม
ของไผวะ หนูเฮ็ดอยู่หมู่บ้านนี่ เออของอันนั้นอาจารย์ผู้ไหม
ว่าอาจารย์
เลขดับ โอ้ เลขดับเพิ่นไหม แต่ว่าหนูกับบ้านในหูจักเพิ่นเท่าใดดอกวะแต่ว่าหนูก็เจ้ากันคอมเมนต์มาว่าเลขเราดับอยู่
เลขดับ ผมสมัยตะกี้เราเอ้ยเลขดับผมที่เคยเฮ็ดตะกี้เนี่ย10 งวด
ดับอยู่
10 งวดรวด ดับอยู่40เอ้ย30ชุดข้างล่าง30ข้างบน60ดูตลอดมา10 งวดแบบ
นั่นแหละ
ผมเฮ็ดมา40เท่าไหร่40 50 50งวดนี่แหละผมเฮ็ด
ค่ะ
งวดนี่แหละ มันบ่เข้ามาจักเมื่อล่ะจักงวดแล้วล่ะก็ผ่านไอ้เลขดับเนี่ย
ค่ะ
มัน เป็นงวดผิดงวดเป็นเรื่องผมบ่เฮ็ดตอนนี้นะ
ค่ะ
แต่จริงๆอยู่ตลอด10 งวดนี่สบายสบายเลข60คู่
อืม
เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยปานใดมันเลขดวงบ่ค่อยมีดวงบ่ค่อยมาปานใด
แม่นอยู่ดวงมันบ่ค่อยมัน
ครับก็เลยเขาเฮ็ดเลข
เลขมันจับบ่ได้แล้วมันหนีออกเบิดเนาะ
แม่น
โอ
ทุกงวด้มา
เลขอาจารย์นั่น เลขกันเล่าดับบนหลักหน่วยสองตัวล่ะ โอ้ประมาณอันวันที่16นี่หว่างวดนี้งวดที่แล้ว ที่ใส่เนาะ
เลขดับผมนี่ตอนนี้ผมก็มีอยู่ เลขหนึ่งยิ่งใดก็ดับครับเพราะมีอยู่ เฮ็ดอยู่จักสูตรเป็น10สูตรเลขดับตัวเลยที่มันชนๆกันมานี่เลขหนึ่งบ่ดับเลย
ค่ะ
เลขหนึ่งบ่ดับ เอาประมาณนี้แหละ
ค่ะ
มันก็แล้วแต่ดวงอย่างเฮ็ดไปคักๆแล้วดวงบ่ถึงกับคือบารมีบ่มากับมันก็บ่ บารมีบ่เกิดหรอกเนาะ
แม่นนี่ดอก ของไผของมันนั่นแหละ
งาน
แม่นเห็นอยู่ทนๆเหนือยังบ่ซื้ออยู่ในลังเทียนั่น
ดวงไปดวงมันจังว่าล่ะ จังหวัด ว่าหันแล้วผมก็โอ้ยผมว่ามันสิเข้าคักๆเด้อ7ที่ไหนก็มามันยังก็แถลบไปเอ้ย8ว่าสิมาคัก8แล้วคักยังกลับไป73อยู่เนาะ
แม่นอยู่
เป็น เสียทั้งบนทั้งล่างว่าซั่น
ค่ะ อุ๊ย โทษโทษได้เห็นเฮา
งวดนี้ก็เอา มานี่เนาะ
ค่ะค่ะ ตามนี้กันแล้วกันขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเอาลาไปแล้ว ก็ต่อลาเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับครับครับ
โอเค ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้สำหรับเลขรัฐบาลนะคะ โอ้ลืมเขียนวันที่ให้ FC ตัวละโอ้มันอยู่ทางนอกเนาะค่ะประทานโทษอภัยเด้อ วันที่1 เดือน 11นะคะ66สำหรับ คนโคราชนะคะ ตามนี้ก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณ FC ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แน่ สำหรับคนโคราชนะคะแล้วเรียกเขากับชุดคนเดือดสกาวเห็นคนโคราชมาแล้วก็สิลืมซื้อลอตเตอรี่แล้วค่ะท่านผู้ชม65นะคะ6556จัดไปเลยค่ะ เข้ากับเลขเดือนสกาวเดือนสกาวก็ให้656ตามนี้ก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ